แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะ
สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานด้วยนะครับ ก็ทำโต๊ะอะไรเขาเรียกอะไรพี่โดง
และโต๊ะพับตลาดนัดครับไว้ขายของ
โต๊ะพับนะครับผมขายของตลาดนัดนะครับผมก็อย่างนี้นะครับ คนเดียวนะครับสามารถยกได้เลยนะครับ ก็อันนี้คือเราใช้ไม้อัดด้วยนะ
ใช้ไม้อัดด้วยครับ
ใช้ไม้อัดด้วยก็จะมีความหนักนะ นี่นะครับ เวลากลางนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลากลางนะครับ ก็ ไม่ได้ยากนะพี่โดง
ไม่ได้ยากครับ
ไม่ได้ยากนะครับ ก็แค่เอาใส่รูเดือยนี่นะครับ แค่นี้เอง นะครับ แค่นี้นะครับใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นที่ขายตลาดนัดได้เลยนะพี่โดงนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ยากแค่ใส่ให้ตรงรูนะ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ ก็ ขายของได้แล้วนะครับ วางขายของได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ บางคนไม่รู้นะครับ อยากรู้ขนาดของ ป้ายหรือโต๊ะพับตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ความกว้างนี้เท่าไหร่จังโดง
ความยาวความยาว
ความยาว
1 เมตร 50 เซนครับ
1 เมตร 50 เซนพี่นุ้ยมาดู นะครับนี่1 เมตร 50 เซนนะครับ1 เมตร 50 เซนความกว้างเท่าไหร่ช่างโดง
กว้างประมาณ72
72อ่ะพี่นุ้ยมาดูอีก นะครับ75นะครับ75อันนี้ช่างโด่งทำเองนะทำเองกับมือเชื่อมทุกชิ้นนะครับผมอ่ะข้างบนเหมือนกันนะครับ ก็จะเมตร 50นะ
เมตร 50เท่ากันครับ
ส่วนความกว้างของป้ายนี่อยู่ที่
39
39เลข9เลขสวยนะครับ ก็อันนี้ความสูงเท่าไหร่ช่างโดง
จากนี่ถึงนี่อยู่ที่ประมาณ75 เซน
75 เซนนะครับ75 เซนแหละนะครับ ก็อันนี้บอกเลยนะครับนี่พี่นุ้ยมาดูนะครับ อันนี้นะครับแกะแงะซื้อ ตัวปิดชิ้นงานมาด้วย
เพื่อ
ก็เวลาวางบนรถไงมันก็จะ
ลื่น
ไม่เกิดไปขูดกระบะนะครับผมอันนี้พี่กดชอบมากบอกเลยนะครับ อันนี้นะครับแคะแซะแงะใช้ไม้อัดนะครับ เป็นไม้อัด เก่านะครับ ที่เอามาใช้แหละนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการบอกคร่าวๆนะช่างโด่งนะ
ใช่ครับ
วิธีการใส่วิธีการเสียบนะครับ ก็แคะแซะแงะบอกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบานพับนะครับ บานพับนะครับว่ามันแบออกได้ยังไงนะครับ ก็ใช้บานพับแหละนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ ดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากไปกดติดตาม
ช่องช่างโด่ง DIY ครับ
นี่นะครับก็ไหนๆยังไงก็ฮะ
มีคลิปเหรอ มีเหรอคลิปอะ
มีครับมี
มีนะ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามโน่นด้วยนะครับ เห็นไหมพี่นุ้ยในกล้องเห็นไหม
เห็นมืดมืดเงาเงา
มืดๆนะอ๋อช่างกด DIY นะครับผมก็ช่วยกันทำแหละนะครับผมอันนี้ เป็นทางเลือกของ
แม่ค้าพ่อค้า
ผู้ชมแม่ค้านะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับก็อัน
โทรโดยตรงได้ครับ
ใช่ถูกต้องนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ